สวัสดีครับผมมาดูอีกแปลงครับผมนี่ น้ำเต็มมาเนี่ยครับ <laughs> มันแห้งไปรอบหนึ่งแล้วนี่ก็เต็มคืนเรียบร้อยครับผม ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวไปดูที่ผมเปิดเมื่อวานครับว่ามันเป็นไงบ้าง ลิกบัตรเมียบอกเบรอเลย ลิกหมดแบบเรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้ยน้ำเต็มครับผมทุกคน อีกแปลงหนึ่งนะครับนี่ นี่ที่ผมขุดเมื่อวานครับ นี่ครับที่ขุดเมื่อวานนี่ เพื่อให้มันไหลมารวมกันอยู่หน้านี้ นี่ก็เต็มแล้วเมื่อวานไม่เต็ม วันนี้ก็เต็มแล้วเรียบร้อยครับผม เพื่อให้มันลงไปสระสระแล้วก็ออกไปนู่นครับมันออกไปไม่ได้ละ ส่วนตรงนี้ก็แห้งละ เมื่อเช้าก็น้ำเต็มครับฝนตกด้วย มันระบายไปแล้วแหละ โอ้ เดินดูนาครับผม มีงอกเด้อนี้น้ำเต็ม เดี๋ยวจะแช่ข้าวไว้เอามาหว่านทีหลัง นะทุกคน สักกระสอบสองกระสอบ หน้าฝั่งนู้นของตาแกแกยังไม่ได้หว่านนะครับยังไม่ได้ทำอะไร นะครับเพราะมันไม่แห้งสักที ส่วนผมก็ไม่แห้งให้มันงอกสักที ประมาณนั้นครับ นู่นเปิดน้ำไว้ก็เปิดมาแล้วเรียบร้อย พาไปดูฝั่งนี้ครับ ไม่ได้ถือกล้องนะครับตอนนี้ เดินท้ายเอา เสียงเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ไลค์แชร์ช่องด้วยแล้วกัน เดินดูนาแบบใหม่ครับ นี่นายาย ก็แห้งกว่าเรานิดนึง แต่ของแกก็งอกอยู่นะ ดูของผมครับนี่ ไม่งอกเลยนะครับ เพิ่งมาขุดเมื่อวาน ก็ไม่ลด ฝั่งนู้นก็ เอาข้าวมาหว่านใหม่อีกรอบหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ต้องเอาข้าวมาหว่านครับ ต้องแช่น้ำไว้ แก้ปัญหากันไปครับทุกคน ปีนี้ทำยากมาก ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ถ้าคืนนี้ไม่ก็ ตามนั้นครับ ต้องเอาข้าวมาหว่านไว้ นะครับ แช่ไว้สัก คืนหนึ่ง แล้วก็ยกออกให้มันงอกมาสัก ให้เป็นสีขาวๆอ่ะ เป็นฟุยๆโดยฝอย นะทุกคน เอามาหว่านทีหลัง ก็มีวิธีนี้ ที่ง่ายสุดแล้ว ครับ ทำอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปบ้านเร็วไปเอาข้าวมาแช่น้ำไว้ครับทุกคน นี่ครับน้ำก็เต็มเหมือนกันครับนาข้างเคียง นะ นี่ก็เริ่มงอกแล้วครับดู ที่มันตรงไหนที่มันไม่ได้แช่น้ำมันก็งอกนะ เพราะเราเปิดน้ำไปไม่หมด ไม่หมดเพราะอะไร เพราะฝนตกมาตลอดครับทุกคน มันก็เลยไม่งอก ตรงไหนที่มันต่ำมันก็ไม่งอกครับ อันนี้เราดีหน่อย ถ้าแถวเขตอื่นน้ำท่วมเลยเปิดไปไหนไม่ได้ ทุกคนนะครับแรงนี้ก็ เสียหายเยอะอยู่ ต้องซ่อมอีกเยอะครับ ซ่อมเยอะมาก ไม่ใช่ธรรมดา เออ ลบต้นไม้หน่อย จะโยกเยกนิดนึงนะครับ ทุกท่าน เออ ขอเดินดูครับ เออ อันนี้ก็ไม่แห้งไม่ไหลไปไหนละ ไหลไปไหนไม่ได้แล้วเต็มอันเนี้ย เปิดไว้อยู่ครับ แต่ไม่ไหล เนี่ย เมื่อวานผมมาดูก็ไม่มีน้ำมันลดหมดแล้ว ฝนตกคืนเดียวครับ รู้เรื่อง เต็มอ่าเนี่ยที่เก่า ทุกคน เมื่อวานก็มาขุด และเรียบร้อยเปิดน้ำแล้ว มันแห้งหมดแล้วแถวนี้เนี่ยเมื่อวานอะ เดี๋ยว ช่วงเย็นๆจะเอาข้าวมาแช่น้ำไว้ครับแล้วก็ให้มันงอกแล้วก็ค่อยมาหว่านอีกรอบหนึ่ง ทุกคนนี่ครับน้ำเต็มเลยตรงนี้ เห็นไหม เต็มมายากเลยครับผม เราจะเปิดไปทางไหนแล้ว มันค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานตรงนี้ไม่มีเลยนะครับผม สำหรับน้ำ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปดูแปลงต่อไปครับพี่ ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่แปลงนู้น ครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำที่ผมปิดไว้มันน่าจะ ไปหมดแล้วแหละแม่มาเมื่อเช้า ครับน้ำมันมาแรง ก็ปิดซ้ำอีก แม่ก็ปิดไว้แล้วแหละ ครับแม่แกมาเมื่อเช้า ผมไม่ได้มานะครับ นานี้ผมจะแก้ปัญหา ก็คือแช่ข้าวไว้ ครับแช่นะข้าวในน้ำให้มันงอก แล้วก็เอามาหว่าน ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นาแปลงที่ให้ดูคลิปแรก ด้วยนะครับทุกคน ครับ ที่มาขุดเมื่อวาน ประมาณนี้ครับผมฝากกดติดตามกด subscribe และแชร์ช่องด้วยครับผมเดี๋ยวพาไปดูแปลงต่อไปครับผมสวัสดีครับ